ค่ะน้องๆมาขึ้นเรื่องมุมและส่วนโค้งที่รองรับมุมกัน จะมีกิจกรรมให้ลองทำเล็กน้อย เพื่อดูว่า เป็นการพิสูจน์ ข้อ 1กำหนดให้จุด O และจุด R เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม2วงที่เท่ากันทุกประการ โดยมีมุม AOB และมุม PRQ ขนาดเท่ากัน ขนาดเท่ากัน ให้น้องๆใช้กระดาษลอกลายลอกรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง AOB รูปนี้ เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูแล้วกัน ถ้าใครไม่มีกระดาษลอกลาย ใครอยากลองทำตามก็ได้ แต่ว่า ดูพี่ก็ได้ สามเหลี่ยมฐานโค้ง AOB เหมือนชิ้นพิซซ่า เขาบอกว่าให้ลอกลายมา เสร็จแล้วก็ เลื่อนรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง AOB ไปทับรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง PRQ ให้จุด O ทับจุด R และให้ OA ทับ RP รูปสามเหลี่ยมฐานโค้งสองรูปทับกันได้ไหม อันนี้คือ OAB ใช่ป่ะ ย้ายจุด O ทับจุด R เลย จุด A ทับ P สนิทไหม แล้ว B ทับ P สนิทไหม สนิท แล้วถ้าสนิทแล้ว ความยาวส่วนโค้ง AB เติมเครื่องหมายส่วนโค้งนิดนึง เท่ากับความยาวส่วนโค้ง PQ ไหม ก็เท่ากัน น้องๆพบความสัมพันธ์ระหว่างมุมที่จุดศูนย์กลางกับส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางเป็นอย่างไร เมื่อกี้พอเท่าได้สนิทแปลว่า มุม ที่จุดศูนย์กลาง กับส่วนโค้ง ที่รองรับ มุม ที่จุดศูนย์กลาง ทำไม ถ้ามุมเท่ากัน แล้ว ส่วนโค้ง จะยาวเท่ากันด้วย ถูกไหม งั้นน้องๆคาดการณ์ว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการเนี่ย หรือวงกลมเดียวกันก็ได้ ถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมทั้งสองนั้นจะยาวเท่ากันไหม ถ้าน้องคิดว่ายังไม่ใช่ ลองไปทำกิจกรรมนี้ ใช้กระดาษลอกลายทำกับวงกลมอื่นๆดูก็ได้ แต่เมื่อทำไปแล้วน้องจะพบว่า มันเท่ากันเสมอ ทำให้เกิดเป็นทฤษฎีบท ได้ว่า ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการนั้น ถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากันแล้ว ส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้นจะยาวเท่ากัน ตัวเอียงสีน้ำเงินนี่คือ ทฤษฎีบทค่ะต่อมาดู กิจกรรมที่2บ้าง อันนี้ ไม่ได้อยู่ใน2วงกลมและอยู่ในวงกลมเดิมให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมและมุม AOB เท่ากับมุม COD เขาให้ทำอะไร ให้ใช้กระดาษลอกลายเหมือนเดิมเลย วาดทับส่วนเติมเครื่องหมายส่วนโค้งนิดนึง ให้ใช้กระดาษลอกลายลอกรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง AOB เหมือนเดิมแล้วก็ให้หมุน โดยใช้จุด O เป็นจุดหมุนให้มาทาบ COD ลองดูสิ พี่ว่าคร่าวๆนะ แล้วก็ใช้จุด O เป็นจุดหมุนหมุนปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆให้ทับ COD ไหนมันทับกันได้สนิทไหม คำตอบก็คือมันทับกันได้สนิท คอร์ดไม่ใช่คอร์ดโทษทีส่วนโค้ง AB ก็ยาวเท่ากับส่วนโค้ง CD ด้วย งั้นพบความสัมพันธ์ว่าอะไร คิดไว้นะ แล้วคิดว่าในวงกลมเดียวกันเนี่ยถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากันแล้ว ส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้นจะยาวเท่ากันไหมก็เท่ากันจะไปรองรับกับในข้อหนึ่งเมื่อกี้ที่เราพิสูจน์มาได้เพราะฉะนั้นจะได้ออกมาเป็นทฤษฎีบทว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการเท่ากันทุกประการหรือวงกลมเดียวกันนี้ถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากันแล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางนั้นจะยาวเท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วถ้ามุมเท่า ส่วนโค้งเท่า น้องคิดว่าบทกลับของมันคือถ้าส่วนโค้งเท่าและมุมจะเท่าด้วยเป็นจริงไหมคิดไว้นะแล้วลองไปทำกันดู ให้น้องๆโทษที พิมพ์ผิด ให้น้องๆพิจารณาทฤษฎีบทข้างต้น ให้น้องๆใช้ทฤษฎีบทข้างต้นตอบคำถามต่อไปนี้ข้อ 1กำหนดให้จุด O และจุด R เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมที่เท่ากันทุกประการO กับ R มุม ACB และมุม EDF เป็นมุมในส่วนโค้งที่มีขนาดเท่ากันนี่เรากำลังพิจารณาบทกลับนะ มุมในส่วนโค้งเท่ากัน เขาให้ลาก AO เขาลาก AO แล้วก็ลาก OB ลาก OB ลาก ER ลาก EF ออกมา เขาถามว่าส่วนโค้ง AB กับ EF เท่ากันไหม ก็เท่ากัน แล้วน้องๆคิดว่าในวงกลมนี้เท่ากันทุกประการถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากันแล้วส่วนโค้งจะยาวเท่ากันไหม ก็ต้องเท่ากันด้วย โอเคป่ะ โอเคนะ สรุปได้ออกมาเป็น เขาให้น้องๆพิสูจน์ ว่าข้อความคาดการณ์ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากัน แล้ว ส่วนโค้งที่รองรับมุมจะยาวเท่ากันเป็นจริงเราจะพิสูจน์กันยังไงดี ลองใช้กระดาษลอกลายเหมือนเดิมแล้วกัน ดูที่รูป พี่ลอกลายส่วนโค้ง AB มา เท่ากับส่วนโค้ง EF เท่ากันไหมก็เท่ากัน น้องๆลองทำไปเรื่อยๆหลายๆรูปก็จะรู้ว่ามันเท่ากันเสมอ และนี่แหละคือการพิสูจน์ทฤษฎีบทนี้ ยังไม่หมด ทฤษฎีบทนี้ยังมีอะไรมากกว่านั้นนิดนึง กำหนดให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางวงกลม มีมุม ACB และ ACD เป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่มีขนาดเท่ากัน จงพิสูจน์ว่าส่วนโค้ง AB ยาวเท่ากับส่วนโค้ง AD พี่พิสูจน์จากกระดาษลอกลายเหมือนเดิม ขีดอันนึงมา ทับที่อีกอัน เท่ากันไหมก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะเกิดเป็นทฤษฎีบทได้ ที่พิสูจน์เมื่อกี้เนี่ยคือการพิสูจน์ว่าในวงกลม เดียวกัน ถ้ามุมในส่วนโค้ง ของวงกลมมีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้ง ที่รองรับมุม ทั้งสอง นั้นจะยาวเท่ากัน เลยได้ทฤษฎีบทรวมข้อ 3 เมื่อกี้ทั้ง1ตอน 1 และตอน 2 ว่า ในวงกลม ที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกัน เราเรียงข้อความจากข้างบนมาเลยล้อมาเลย ในวงกลมเดียวกัน ถ้ามุมในส่วนโค้ง ของวงกลม มีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้ง ที่รองรับมุม ทั้งสอง นั้นจะยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้2อย่างแล้วว่า 1 ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการและในวงกลมเดียวกันนั้นถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากันส่วนโค้งก็จะยาวเท่ากันด้วย ข้อ 2 ถ้ามุมในส่วนโค้งเท่ากันแล้วส่วนโค้งก็จะยาวเท่ากันเช่นกัน ทีนี้เมื่อกี้พี่พูดถึงการพิสูจน์บทกลับใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ทำตอนนี้เราจะมาทำกัน กำหนดให้จุด O และจุด R เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมที่เท่ากันทุกประการ โดยความยาวส่วนโค้ง AB เท่ากับ PQ จะได้ทำอะไรให้น้องๆลอกลายสามเหลี่ยมแผ่นโค้ง AOB ดูสิ เดี๋ยวพี่เอากระดาษลอกลายแผ่นไม้นะ ลอกมาเลยสามเหลี่ยมฐานโค้ง ลอกเสร็จเขาบอกว่าเลื่อนรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง AB AOB ไปทับรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง APQ A โทษที PRQ ให้จุด R ทับจุด O ให้จุด O ทับจุด R ให้ด้านทับทุกด้านอะยาวทับกันเลย แล้วให้ดูว่ามุมมันเท่าไหม มุม AOB เท่ากับ PRQ ไหม เท่ากัน เท่ากัน น้องๆพบความสัมพันธ์ระหว่างส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางเป็นยังไง ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน มุมก็จะเท่ากันด้วย น้องๆคาดการณ์ว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากันแล้ว มุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นจะมีขนาดเท่ากันไหม ถ้าเราพิสูจน์ต่อๆไปเราจะสรุปได้เลยว่า มีขนาดเท่ากัน ทีนี้ลองมาดูถ้าอยู่ในวงกลมเดียวกันบ้างล่ะ ให้ทำเหมือนเดิม ใช้กระดาษลอกลายลอกรูปสามเหลี่ยมฐานโค้ง AOB แล้วหมุนไปทับ ใช้จุด O เป็นจุดหมุน หมุนไปทับ COD มุม AOB กับ COD เท่ากันไหม เท่ากัน งั้นตอบเลยว่า AOB เท่ากับ COD พบความสัมพันธ์แล้วยังพบแล้ว น้องๆคาดการณ์ว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน แล้วมุมที่ส่วนโค้งมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นจะมีขนาดเท่ากันไหม อันนี้เป็นบทกลับของข้อ1เลยนะ ก็เท่ากัน งั้นพูดได้เลยว่าในวงกลมเป็นทฤษฎีบท เอาไปใช้ต่อนะ ที่เท่ากัน ทุกประการ หรือในวงกลม เดียวกัน ถ้าส่วนโค้ง ยาวเท่ากัน แล้วมุมที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับ ด้วยส่วนโค้งนั้น จะ มีขนาดเท่ากัน ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน แล้วมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นจะมีขนาดเท่ากัน เมื่อกี้เราพิสูจน์บทกลับของมันไปแล้วด้วย งั้นแปลว่าเชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อได้ โดยจะกลายเป็นทฤษฎีบทที่ว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมวงเดียวกันนั้น ส่วนโค้งยาวเท่ากันก็ต่อเมื่อมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นมีขนาดเท่ากัน ยังเหลือบทกลับของเจ้าตัวมุมในส่วนโค้ง ให้ทำเหมือนเดิม มีวงกลมมาสองวง มีจุด O และจุด R เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมสองวงที่เท่ากันทุกประการนั้น แล้วมีส่วนโค้ง AB กับส่วนโค้ง DF ยาวเท่ากันด้วย ให้พิสูจน์ว่ามุม ACB มีขนาดเท่ากับมุม DEF ถามว่าจะพิสูจน์ยังไง พี่ใช้กระดาษลอกลายแล้วกัน ลอกรูปมาเลย ACB พี่ลอกแค่มุมนะ เขาให้พิสูจน์ว่ามุมนี้มีขนาดเท่ากับมุม DEF เท่าเปล่า เส้นพอดีเป๊ะเลยนั่นแปลว่ามันเท่ากัน ต่อมาให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางวงกลมและ ส่วนโค้ง AB ยาวเท่ากับ AC พิสูจน์ว่ามุม ACB มีขนาดเท่ากับมุม ABC ถ้าใช้กระดาษลอกลายทำดูเหมือนเมื่อกี้ก็จะพบว่ามันก็มีขนาดเท่ากัน งั้นเราจะสรุปเป็นทฤษฎีบทได้เลยว่า ในวงกลมที่ เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกัน ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน แล้วมุมในส่วนโค้ง ของวงกลม ที่รองรับด้วย อาจจะยาวนิดนึงแต่มันเป็นทฤษฎีบทที่จะใช้ประโยชน์ได้ต่อไปเรื่อยๆ ส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้น จะมีขนาดเท่ากัน ในตอนแรกเราพิสูจน์บทกลับไปแล้วด้วย ถูกไหมว่า ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากันแล้วส่วนโค้งนั้นจะยาวเท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นประโยคนี้ใช้คำว่าก็ต่อเมื่อเชื่อมได้ คือในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมวงเดียวกันนั้น ส่วนโค้งจะยาวเท่ากันก็ต่อเมื่อมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นมีขนาดเท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปใช้ทฤษฎีบทที่เราพิสูจน์มาทั้งหลาย ในการพิสูจน์กันเลย
พี่คะนมเย็นไหมคะ
อืมขอบคุณค่ะ ความรู้ก็เหมือนไอติมเนาะต้องรีบกินก่อนละลาย
อืมค่ะ